สวัสดีค่ะ อ้ำฟินฟลาเวอร์นะคะ ก็เป็นคำพยานสำหรับเรื่องลูกจะมารับเชื่อพระเจ้านะคะ ตอนนั้นก็มีรุ่นพี่นะคะ ที่เป็นคริสเตียนมาก่อนก็มาหนุนใจว่าให้อ้ำไปงานเข้าค่ายของคริสตจักรค่ะ อ้ำก็ได้ไปเข้าค่ายของคริสตจักรสายธารพระพรนะคะ พอไปเข้าค่าย พี่เขาก็หนุนใจว่าอยากได้อะไรให้ขอพรได้ อ้ำก็อธิษฐานขอพระเจ้าว่าอยากให้ลูกมาเชื่อพระเจ้านะคะ เหมือนที่เรามาเชื่อพระเจ้า สิ่งที่เราอยากให้ลูกมาเชื่อพระเจ้า เพราะว่าหนึ่งพระเจ้าแสนดีมาก แล้วก็พี่น้องในคริสตจักรก็หนุนใจดูแลซึ่งกันและกันมีความรักความอบอุ่น อ้ำเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็อยากให้ลูกมีพี่น้องมีเพื่อนที่ดี การที่ลูกมารับเชื่อพระเจ้าก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อ้ำมั่นใจได้ว่าลูกจะปลอดภัย แล้วก็มีความสุขในเส้นทางของพระองค์
หลังจากที่ได้รู้ว่าแม่จะมาเชื่อพระเจ้าก็รู้สึกใจหายนิดนึงค่ะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ต้องเชื่อขนาดนี้คืออะไรพระเจ้าคืออะไร ความคิดเด็กๆอะค่ะว่าพระเจ้าจะมาแย่งความรักของแม่ไปจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะเชื่อไม่ไม่เชื่อแบบแม่ก็จะแบบให้คนนู้นคนนี้มาหนุนใจว่าเชื่อพระเจ้าพระเจ้าดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ก็ไม่เข้าใจค่ะ จนวันหนึ่งที่มีเหตุการณ์หนึ่งก็ได้เจอเหตุการณ์ที่หนักที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็ได้เห็นความรักของพี่น้องที่เป็นเพื่อนคริสเตียนของแม่ค่ะ พอเขาพูดหนุนใจแม่เราเห็นถึงความรักว่าเราไม่เคยได้รับความรักแบบนั้นเลยค่ะ จากผู้คนที่แบบเป็นเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นว่าเออพี่น้องคริสเตียนที่แม่พูดถึงมีความรักแบบนี้ก็เลยอยากลองเข้ามาดูค่ะ พอได้เข้ามาในโบสถ์นี้ก็รู้สึกถึงความรักจริงๆ แล้วก็พระเจ้าก็เข้ามาเปลี่ยนชีวิตจริงๆ ชีวิตก็เปลี่ยนไปมากๆ แล้วก็รู้สึกได้ถึงความรักแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว เพราะเรามีพระเจ้าแล้วค่ะ ก็ได้รับความสันติสุขแล้วก็มีความสุขขึ้นในทุกๆวัน แล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายดายกว่าที่คิดไว้พอเรามีพระเจ้าค่ะ
ซนก็เข้ามารับเชื่อพระเจ้า คุณแม่เขาก็พูดมาตลอดว่าให้เข้ามาเชื่อพระเจ้ากับเขา แต่ก็คิดว่าถ้าเกิดพี่แวนยังต่อต้านอยู่ พี่แวนก็จะโดดเดี่ยว ก็ไม่กล้าทิ้งเขาไว้คนเดียว ยังครึ่งครึ่งกลางๆ แต่พอพี่แวนมาเชื่ออย่างเงี้ย มันทำให้แบบรู้สึกได้รับสันติสุขจริงๆจากพระเจ้า แล้วก็อธิษฐานให้พี่แวนเขาเข้ามาเชื่อ อธิษฐาน อธิษฐานอยู่ในใจตลอดเวลา เพราะว่าพี่แวนเขาเป็นคนที่หัวรั้นมาก ไม่ยอมแม่เลย ตอนนั้นคือเขาต่อต้านสุดๆ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้พวกเราทั้งครอบครัวได้มารับความรอดจากพระองค์ แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในคริสเตียนกับทุกคน ให้มีครอบครัวที่อบอุ่นมากยิ่งขึ้น เพราะว่าครอบครัวคริสเตียนเป็นครอบครัวที่น่ารักมาก แล้วก็มีสันติสุขมากค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ชื่อสมคิดลิ้มเจริญค่ะ ก่อนจะมาพบพระคุณของพระเจ้า เป็นคนขี้โมโห ทำงานก็เหมือนจะแข่งขันกัน ทำให้ได้เยอะๆ ทำให้ได้ดั่งใจ อยู่ในโลกนี้ก็เหมือนกับคนทั่วๆไป แต่มีความโลภ พอมาพบพระคุณของพระเจ้า ชีวิตก็เปลี่ยนไป แล้วก็ลูกๆทั้งสองคนก็ได้มาพบพระเจ้าค่ะ
ก็คุณแม่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตัวผมมากๆเลยครับในการติดตามพระเจ้ารับใช้พระเจ้าถึงแม้ว่าที่บ้านดูเหมือนมันไม่พร้อม ทางด้านทรัพยากรแต่คุณแม่ก็ มีเงินเท่าไหร่ก็คือลุยเต็มที่กับงานพระเจ้าเอาทำกับข้งกับข้าวเลี้ยงดูพี่น้องเต็มที่ครับก็คือผมก็ได้อิทธิพลนี้มาจากคุณแม่ด้วยแล้วก็หัวใจที่คุณแม่มีกับทุกคนกับคนของพระเจ้านี่คือมันมันค่อนข้างจะสัมผัสหัวใจของผมมากเขาเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานลุยเต็มที่แต่ว่าเขาก็ยังรับใช้พระเจ้าแบบสุดกำลังเหมือนกันเห็นเลยว่าพระเจ้าไม่ได้แบบว่าใช้คุณแม่เปล่าๆเลยแต่ว่าพระเจ้าก็มีสิ่งที่แบบพระเจ้าตอบแทนมาเต็มที่ให้กับครอบครัวผมมากๆเลยครับ
ก็คุณแม่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆให้กับครอบครัวค่ะ เป็นแบบอย่างของการนักประกาศ เป็นบุคคลที่ให้ความช่วยเหลือกับทุกๆคนอยู่ตลอดค่ะ เป็นแบบอย่างให้กับลูกๆอย่างเตยด้วยเหมือนกัน เราจะเห็นได้เลยค่ะว่าครอบครัวเราเป็นที่โปรดปรานไม่ว่าจะไปที่ไหนๆ อิทธิพลของแม่ในวันที่เขารับเชื่อพระเยซูทำให้ชีวิตของลูกๆอย่างพวกพวกเราอะค่ะ เป็นที่โปรดปรานไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตุ๊กนะคะ มาจากพนมสารคามค่ะ ตุ๊กเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ชีวิตก็ค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วก็เหนื่อยพอสมควร เพราะว่าต้องดูแลลูกสองคน คนโตอายุ ยี่สิบเก้า มีปัญหาเกี่ยวกับสมอง คือต้องดูแลเขาทุกอย่างในการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็คนเล็กอยู่มสี่ชื่อดาเนียล ก็ขอบคุณพระเจ้า ชีวิตการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากค่ะ ท้อไหมท้อ แต่ก็ถอยไม่ได้ เพราะว่าจิตใต้สำนึกเราบอกอยู่ตลอดเวลาว่านี่ไม่ใช่ภาระ แต่เป็นเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องดูแล ขอบคุณพระเจ้า การทำมาหากินหาเลี้ยงครอบครัวก็ส่วนมากก็จะล้มลุกคลุกคลานอดมั่ง อิ่มมั่ง เพราะว่าด้วยด้วยการทำงานของเราคนเดียว จากหน้าที่ของคนส่วนส่วนน้อยสองคน แต่ส่วนมากก็สามสี่คนในครอบครัว ที่จะต้องดูแลและรับผิดชอบซึ่งกันและกัน แต่ตุ๊กต้องมารับผิดชอบแบบนี้คนเดียวก็ค่อนข้างเหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก เหนื่อยที่สุด แต่ก็ท้อไม่ได้อย่างที่ว่านะคะ เพราะว่าเป็นหน้าที่ ตอนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าก็ค่อนข้างเหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจเนาะ ด้วย การทำมาหากินมันไม่พอ มันไม่พอที่จะอยู่จะกิน ก็มีอารมณ์บ้างในบางครั้งในการดุว่าลูกรุนแรง แต่ขอบคุณพระเจ้าพอมาได้รู้จักพระเจ้า การที่เราเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ มันกลับเบาแบบบอกไม่ถูก สิ่งที่อัศจรรย์แล้วก็ทุกมีความรู้สึกว่าแปลกมาก แล้วทุกมีสันติสุข เพราะว่าไม่ได้คิดแค่ว่านี่คือหน้าที่ของเรานะ แต่พระเจ้าก็ใส่ภาระใจมาว่าไม่ใช่แค่หน้าที่อย่างเดียว แต่เราดูแลเขาด้วยความรัก เราคิดอยู่เสมอว่าทำยังไงก็ได้ ให้ลูกมีกินลูกมีใช้ ลูกสาวคนโตต้องดูแลค่าแพมเพิร์สค่าใช้จ่ายต่างๆ มันก็มากพอสมควรสำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ ลูกคนเล็กค่าใช้จ่ายอีกการเรียน ก็ขอบคุณพระเจ้า ลูกคนโตถึงว่าเขาจะมีปัญหา แต่เขาสามารถอยู่คนเดียวได้ เขาไม่ดื้อ เขาไม่ซน ไปไหนเราก็ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลเขามาก ดาเนียลเขาก็เป็นวัยรุ่นที่ไม่เหมือนวัยรุ่นทางโลก เขาเป็นเด็กที่พูดง่าย เป็นสิ่งที่ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็เป็นกำลังใจ เวลาเราเหนื่อยๆเราเห็นเขาก็อยากจะบอกกับลูกว่า ไม่ว่า แม่จะเป็นยังไง แม่จะเหนื่อยแค่ไหน ก็อยากดูแลลูกให้ดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ แล้วอยากจะบอกลูกว่าแม่ภูมิใจ
สวัสดีครับ ชื่อดาเนียลนะครับผม ตั้งแต่ดาเนียลจำความได้ มีทั้งครอบครัว มีแค่แม่ดาเนียลแล้วก็พี่สาวอีกคนหนึ่ง เวลาไปเรียนบางครั้งก็ไม่มีตังค์ไปกินโรงเรียนบ้าง หรืออาจจะมีแต่มีน้อย แต่ดาเนียลก็ไม่เคยคิดว่าดาเนียลขาด แม่ก็คอยดูแล คอย support คอยช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง เวลาดาเนียลเศร้าบ้าง หรือดาเนียลมีคำถาม มีปัญหาอะไร ดาเนียลก็เล่าให้แม่ฟัง ดาเนียลก็ ดีใจถึงแม้ดาเนียลจะไม่ได้มีพ่อ แต่ดาเนียลก็ดีใจที่สุดในชีวิตที่ดาเนียลมีแม่แล้วก็มีพี่ มีแม่ที่คอย support ดาเนียลอยู่ตลอดเวลา ดาเนียลอยากขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายของดาเนียลทรงเติมเต็มชีวิตของดาเนียลที่จากเด็กที่ไม่มีอะไรเลย จนตอนนี้ ดาเนียลมีทุกอย่าง ที่ดาเนียลต้องการ มีทั้งความรัก มีทั้งการศึกษาดีๆ ที่แม่เป็นคนให้ ดาเนียลไม่เคยรู้สึกว่าดาเนียลขาดเลย ตั้งแต่ดาเนียลรู้จักพระเจ้ามา ถึงแม้บางครั้งแม่อาจจะโมโหบ้าง แต่ดาเนียลก็รู้ครับที่แม่โมโห แม่ก็ อยากจะให้ดาเนียลเปลี่ยน แม่อยากจะให้ดาเนียลเป็นคนดี ดาเนียลก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าประทานแม่แล้วก็พี่ให้ครับผม